พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน การสำนึกบาป บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่ 5 ข้อ 33 พระธรรมข้อที่ 33 เมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนั้นแล้ว พวกเขาก็รู้สึกแทงใจ และปรึกษากันว่าจะฆ่าพวกอัครสาวกเสีย ก่อนหน้านี้ผู้คนในกิจการบทที่ 2 ถูกทำร้ายความรู้สึกอย่างมาก และพระเจ้าทรงทำให้พวกเขากลับใจ ซึ่งนำไปสู่ชีวิต ในตอนนี้พวกผู้นำชาวยิวก็ถูกทำร้ายความรู้สึกเช่นเดียวกัน แต่พวกเขาไม่กลับใจ ทั้งยังตอบสนองในทางที่ตรงกันข้าม คนทั้งสองกลุ่มได้ตรึงพระคริสต์ไว้ที่กางเขนแล้ว และมีความรู้สึกผิดในความบาปนั้น ทั้งสองกลุ่มได้ยินความจริงเดียวกัน ผ่านอัครสาวกคนเดียวกัน ทว่ากลุ่มหนึ่งร้องหาการกลับใจ แต่อีกกลุ่มหนึ่งร้องออกมาด้วยความขุ่นเคืองแล้วขู่จะฆ่า เป็นที่แน่ชัดว่าพระกิตติคุณมุ่งไปที่เป้าหมายใด บรรดาผู้นำชาวยิวได้รับการแจ้งว่าพระเยซูผู้ซึ่งพวกเขาได้สังหารนั้น ตอนนี้กลับได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าชายและพระผู้ช่วยให้รอด นี่เป็นเรื่องน่าหวาดกลัวสำหรับคนที่คิดว่าได้ฆ่าพระองค์สำเร็จและได้ยินชื่อพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย การถูกบอกว่าพวกเขาต้องรับผิดชอบต่อราชโอรสและผู้พิพากษาพระองค์นี้ช่างอุกอาจและคุกคามสำนึกเชิงเหตุผลของพวกเขายิ่งนัก พวกเขาควรจะกลับใจใหม่ แต่กลับแสดงออกด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง ถึงขั้นที่พวกเขาต้องการจะฆ่าทุกคนเสีย การประกาศพระวจนะของพระเจ้าคมบาดใจเหมือนดาบสองคม พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่ทรงพลัง พระคัมภีร์จะเปิดเผยความจริง ทำให้เห็นความผิดและนำไปสู่การกลับใจใหม่ ถ้าหากผู้ฟังไม่กลับใจใหม่ เขาจะถูกตัดสินโดยพระคัมภีร์ จะได้รับการพิพากษาหรือความรอด เมื่อเรากลับใจใหม่ พระคำของพระเจ้าจะควบคุมดูแลในความยากลำบาก พระวจนะของพระองค์จะปลอบประโลมใจ พระกิตติคุณจะฟ้องในใจคนบาปว่าพวกเขามีความผิด เพราะพระคำจะจับคำโกหกของคนบาปได้ และกล่าวหาพวกเขา พระกิตติคุณเตือนว่าทุกคนจะต้องรับผิดชอบและรายงานการกระทำของตนเอง โดยการยอมรับนั้นนำมาซึ่งความมั่นใจในความรอด ข้อคิด เมื่อเราจัดการกับบาปของเราอย่างจริงจัง พระเจ้าจะทรงจัดการกับเราอย่างอ่อนโยน ชาลส์ สเปอร์เจียน ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นเหมือนโคมส่องเท้า ขอให้เราหมั่นศึกษาพระวจนะของพระองค์ เพื่อให้รู้ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย อะไรที่ดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเรา ขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรา อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน